สวัสดีครับพบกับผมหนุ่มสามเหลี่ยมออโต้นะครับผมนะภายในวันนี้นะครับผมผมมีรถมาเซอร์ไพรส์คุณลูกค้าครับผมนะสภาพป้ายแดงนะครับผมนี่เลยครับผมอีโคคาร์สุดประหยัดของเราตรงนี้นะครับผมนะ กับ Nissan Note นะครับผมรุ่น หนึ่งจุดสอง วี ปี สองพันสิบแปด นะครับผมนะตัวนี้ก็บอกก่อนเลยนะครับผมว่าสภาพตามที่เห็นเลยนะครับผมเนาะก็คือชุดแต่งมีมารอบคันแล้วนะครับผมไม่ว่าจะเป็นสเกิร์ตสปอยเลอร์รอบคันสเกิร์ตนี่ก็คือปั้นมาใหม่เลยนะครับผมนะตรงรุ่นเลยนะครับผมเนาะตรงนี้ตัวนี้เป็นรุ่น V นะครับผมเป็นตัวรองท็อปนะครับผมนะตรงนี้อ่ะ โคมไฟหน้านะครับผมตัวนี้ตัว V จะไม่มีชุดไฟตัดหมอกมานะครับผมนะแต่เขาก็จะมีไฟแบบโปรเจคเตอร์นะครับผมนะตรงนี้นะครับอ่า ล้อแม็กขอบสิบห้านะครับ คันนี้นะครับ ล้อแม็กขนาดขอบสิบห้านะครับผมยางปีใหม่ปีสิบแปดนะครับผมดอกยางยังเหลือๆเลยนะครับผมอ่า ต่อมานะครับผมอ่าโดยรอบคันแล้วไม่มีรอยริ้วรอยขีดข่วนใดๆทั้งสิ้นนะครับผมนะไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี นะครับผมติดตรงกระจกนะครับอ่า ฟืบนะครับผมอ่าเดี๋ยวไปดูด้านในกันนะครับไปดูด้านในกัน เปิดมานะครับผมนะรีโมทก็จะมาแบบรูปแบบของ Keyless Entry นะครับผมใช้ง่ายนะครับผมเนาะ Push Start ครับอ่าปั๊บนะครับผม หน้าจอนะครับผมขนาดสี่นิ้วครับผมขนาดพอใช้งานพอเหมาะนะครับผมคันนี้มีจอถอยนะครับ ไม่ทราบว่าในกล้องจะเห็นไหมนะ อ่ามันก็จะมีจอถอยมาให้นะครับผมอ่าตรงนี้ โอเค ในส่วนของเรื่องต่างๆครับผมตัวนี้เป็นเบาะกำมะหยี่ครับอ่า นะเบาะกำมะหยี่นะครับผมสีดำสลับสีขาวนะครับ ไม่มีอะไรมากนะผมแต่ว่าเป็นผมถือว่าเป็นรถแฮชแบ็กที่ กว้างที่สุดแล้วนะเป็นรถแฮชแบ็กอีโคคาร์ที่กว้างที่สุดแล้วนะครับผมนะดูจากภาย ดูจากด้านหลังดูจากต่างๆนานาครับผมอ่าไฟทุกอย่างติดหมดนะครับผมเนาะสภาพคอนโซลไม่ว่าจะเป็นสภาพเบาะไม่มีรอยขีดข่วนไม่มีรอยขาดเลยนะครับผมยังสวยงามเลขอยู่ที่ ห้าหมื่น นะครับผมตกเดือนละอ่าตกปีละประมาณ สองหมื่นห้าพัน ก็ไม่ถือว่าเยอะเกินไปนะครับผมนะไม่เยอะเลยแหละเพราะว่าเป็นรถใช้งานนะครับผมนะไม่ได้ใช่ไม่ใช่ว่าเป็นรถจอดซ่อมเออประมาณนี้นะครับ อ่า ไปนะครับผม ปึ๊บ อ่าเสาอากาศนะครับผมก็จะมาเป็นรูปแบบครีบฉลามนะครับผมเป็นชุดแต่งมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมอ้าวอันนี้ล็อก โอเคเปิดปึ๊บนะครับผมเนาะ เบาะนะครับผมก็จะพับได้เป็นร้อยองศานะครับผมเนาะอาจจะพับได้ไม่ถึงหนึ่งร้อยห้าสิบองศาเหมือน Honda Jazz นะครับผมแต่ก็ถือว่าใกล้เคียงและก็กว้างเหมือนกันนะครับผมเนาะอ่าประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไอ้นั่นดีกว่านะครับผมเนาะมันต้องดึงพร้อมกันไป อ่าประมาณนี้นะครับ โอเค อะไหล่นะครับผมก็ยังไม่ได้ใช้งานเลยนะครับผมยังเอี่ยมๆอยู่เลยนะครับผมล้อนะครับผมล้อกระทะ อ่ายางก็ยังเหลือๆอยู่ยังไม่ได้ใช้งานนะครับ เซ็นเซอร์รอบคันครับมีทั้งกล้องมีทั้งเซ็นเซอร์นะครับผมนะ ถือว่าเพียงพอต่อการใช้งานแล้วสำหรับ Eco Car นะครับ ต่อมานะครับผมห้องเครื่องนะครับผมอ่ะอย่ามาเปิดให้ดูกัน ห้องเครื่องนะครับผมเนาะ อ่า สภาพตามที่เห็นเลยครับผมนะให้ดูไปทีละจุดเลยครับ รอยขันหัวน็อตต่างๆไม่มีเลยนะครับผมนะอ่า สียังอยู่ครบนะครับผมนะวันรับรถเปลี่ยนแบตเตอรี่ลูกใหม่ให้เปลี่ยนน้ำมันเครื่องไส้กรองหัวแหวนให้ใหม่หมดเลยนะครับผมเนาะตรงนี้ไม่ต้องห่วงเลยทีเดียวนะครับ อ่า อีโคคาร์ครับผมใช้งานง่ายครับผม คันนี้นะครับผมทาง Nissan เขา warranty ได้เลยว่าไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ กิโลลิตรแน่นอนนะครับผมเนาะ และที่สำคัญนะครับผมคันนี้เป็นรถปี สองพันสิบแปด สภาพป้ายแดงเลยนะครับก็อย่างที่บอกนะครับผมตอนนี้นะครับผมทางร้านเรามีโปรโมชั่นนะครับผมช่วงวันที่ สิบห้า มีนานะถึงสิ้นเดือนมีนานี้นะครับผมนะ ถ้าซื้อจัดไฟแนนซ์รับไปเลยครับผมคันนี้นะครับผมราคาเงินสดผมตั้งขายอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมหรือถ้าซื้อจัดไฟแนนซ์นะครับผมลูกค้าผ่อนแค่งวดละ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นนะครับผมงวดปกติเขาจะตกอยู่ประมาณ หกพัน กว่าบาทนะหลังจาก หก เดือนไปก็ผ่อนงวด หกพัน นะครับผมนะแต่ หก เดือนแรกลูกค้าผ่อนแค่ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นนะครับผมเนาะ และหรือลูกค้าซื้อเงินสดนะครับผมราคาจาก สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมเหลือเพียง สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเงินสดตัดโปรไม่รวมแวตตรงนี้นะครับผมเฉพาะจากคลิป YouTube เท่านั้นนะครับผมเนาะประมาณนี้ก็ถือว่าคุ้มค่ากันเลยทีเดียวนะก็เหมือนเดิมนะครับถ้าสนใจเข้ามาดูรถได้เลยพร้อมทดลองขับได้ที่บริษัทสามเหลี่ยมออโต้สาขาขอนแก่นหรือถ้ามาไม่ถูกก็ติดต่อหาผมเหมือนเดิมครับที่ ศูนย์ แปด เก้า หก หนึ่ง เจ็ด สอง เจ็ด หก ห้า อย่าลืมเด็ดขาดนะครับถ้ากำลังจะเลือกหารถอยู่เหมือนเดิมเลือกคุณภาพเลือกความคุ้มค่าเลือกผมครับหนุ่มสามเหลี่ยมออโต้วันนี้ขอตัวลาไปแล้วครับสวัสดีครับ
เพื่อให้รถสวยๆ ไปอยู่บนหน้าจอของคุณกดที่ Subscribe ได้เลยครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้กดเลยครับ กดเลย กดหรือยังครับ ถ้ากดแล้วขอบคุณมากครับ